นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตติดตามการก่อสร้างสะพานสารสินและตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ค่ะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเดินทางไปติดตามโครงการก่อสร้างสะพานยกระดับทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สองเจ็ด ทางเลี่ยงเมืองตอนบ้านเมืองใหม่แยกเข้าสนามบินบริเวณพื้นที่โครงการก่อสร้างสะพานยกระดับอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตก่อนจะเดินทางไปรับฟังรายงานสรุปโครงการก่อสร้างสะพานสารสินแห่งใหม่ณพื้นที่โครงการก่อสร้างสะพานสารสินแห่งใหม่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต จากนั้นนายกรัฐมนตรีติดตามผลการปฏิบัติงานของตำรวจในพื้นที่ประกอบด้วยการแก้ไขปัญหายาเสพติดการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบตลาดนัดแก้หนี้การแก้ปัญหาบ่อนการพนันการพนันออนไลน์และมาเฟียต่างประเทศการกวดขันร้านจำหน่ายสุราที่คล้ายสถานบริการการกวดขันปัญหายางพาราและการลักลอบเข้าเมืองตามแนวชายแดนการแก้ไขปัญหาที่พักของข้าราชการตำรวจ
เน้นย้ำอีกทีครับเรื่องของประเด็นใหญ่ๆก็คือเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย นะครับอย่าให้มีผู้อยู่ผู้มีอิทธิพลนะครับที่อยู่เหนือกฎหมายมาทำธุรกิจในในจังหวัดภูเก็ตได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติชาวไทยหรือชาวต่างชาติก็ตามที เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องการของการทำพนันออนไลน์เป็นเรื่องที่เรายังทำกันได้อีกเยอะมากนะครับอย่างที่ผมบอกผมไปใน เยี่ยมชมสอทมาแล้วนะครับก็ได้มีการสั่งการไปแล้วนะครับก็นี่ก็ผ่านไปสองอาทิตย์กว่าแล้ว นะครับผลงานก็เริ่มทยอยออกมาแต่ก็ยังอยากหารายใหญ่อีกนะครับตรงนี้ก็ผมเชื่อว่ามีเครือข่ายอยู่ที่นี่เยอะมากนะครับเรื่องของยาเสพติดก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องจัดการให้ดีนะครับอย่าจับรายย่อยจับรายใหญ่มาหน่อยเถอะนะครับ เรื่องของการที่เราจะต้องมีการดูแลเรื่องของหนี้นอกระบบก็เป็นเรื่องสำคัญ ครับเรื่องนี้ก็อยากจะให้มีการทำงานร่วมกับองค์การปกครองอย่างชัดเจนนะครับ เรื่องของ ตลาดนัดหนี้นะครับอย่าให้มีผู้ผู้มีอิทธิพลเหนือกฎหมายมาข่มขู่ลูกหนี้ได้นะครับเพราะเขาทำงานเท่าไหร่เขาใช้หนี้ก็ไม่พอเนี่ย ผมว่ามันไม่เป็นแรงบันดาลใจให้เขาลุกขึ้นมาทำงานหรอก นะครับแล้วก็ทางกระทรวงการคลังซึ่งปัจจุบันนี้ผมเป็นรัฐมนตรีอยู่ก็จะช่วยดูแลเรื่องกระแสเงินสดที่จะเข้ามาช่วยด้วยตรงนี้ขอให้มีการประสานงานกันอย่างใกล้ชิดนะครับก็ขอขอบคุณครับที่กรุณาสละเวลามาพูดคุยกันในวันนี้ครับ